นี่ครับเอามาฝากอาแม่เจิ้นนะครับไม่ใช่
ลุงก็เอามาฝากไม่เจอ
ของลุงอยู่บ้าน
ให้
ของที่บ้าน
ที่บ้านลุงมี
มี
บ้านก็มีต้นอยู่อ่ะ
ปกติก็เอาไปแจกที่สมอทุกปี
จ้า
ปีละครั้ง วันนี้ปีนี้เดินแจกเลย
แล้วต้นมีกี่ลูก
กี่ต้นตอนนี้มีอยู่ประมาณ 6-7 ลูกมั้ง
ก็แสดงว่าดกดี
ก็ดกก็เก็บกินมาเรื่อยๆ อร่อยไหมเป็นยังไงไหมอร่อยไหม
อร่อย
นี่ แดงสุริยาของอซุมนี่
อืม
<laughs> อ่ะครับไปแล้วครับ
จ้า เดี๋ยวขังไว้
ฮะ
เรื่องให้ปล่อยให้มันไปนอนไปเต้นเถอะไว้ไหม
อ๋อมีลูกไก่อยู่ตรงนั้น อ๋อที่ว่าไก่ขึ้นนอนขึ้นนอนอย่างนี้เอง โอ้นี่ ตรงนี้ก็มี นี่ อ๋อนี่ ที่คลิปก่อนมาถ่ายก็ ไม่เคยได้ถ่ายตอนเย็นนะครับอุ้ย ตัวนี้ตกเลย พอพัน นี่ ได้ยินเสียงร้องในซุมครับ เดี๋ยวไปดู อ้าว โหมีลูกตัวหนึ่ง ฮะ ปล่อยทำไม อ๋ออาแม่บอกว่าขังให้อาหาร อ๋อเขามีที่นอน ไอ้ไหน อ้าวตัวนี้ตัวใหม่นี่ โอ้เพิ่งกลับบ้านไปอยู่บ้านเขา ไปอยู่บ้านนู้น นู่นไปอยู่บ้านฝั่งนู้นครับ เอ ไปติดสาววะนี่ ไปติดตัวเมียบ้านเขาบ่ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้แม่ไก่ออกอ่ะแม่บอกงั้นให้เปิดได้ด้วยอ่ะเปิดให้ออกอ่ะ มี อยู่บ้านขายของก็เลี้ยงไก่เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่อยู่ข้างๆทางเลย โอ้นั่นไปแล้ว นู่นโอ้เริ่มมาแล้วตัวนี้ อ้าวแตดมาแล้วครับ นู่น เอานั่นมีอีกตัวหนึ่ง นี่ขึ้นนอนแบบนี้เลย โอ้ตัวนี้แก่แล้วขึ้นยาก มาฝั่งนี้สาวๆออกกำลังกาย ลดหุ่นลดหุ่น นี่ตัวนี้ขึ้นอีก โอ้ตัวผู้4ตัวบ่ ตัวผู้3ตัว อ๋อเมื่อกี้เห็นขึ้นไปแล้ว2นี่ขึ้นไปอีก2นั่นโอ้โหสุดยอด เย็นนี้ก็มาเดินดูไก่ครับ นี่ นี่เนาะเลี้ยงไก่ไม่ต้องมีเล้านี่เขาเลี้ยงกันยังไงครับนี่ครับ ดูครับ สุดยอดเลย บางคนเขาก็เลี้ยงในสุ่มนะครับกลางคืนเขาก็ให้นอนในสุ่มโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ สุดยอด นู่นข้างบนนั่นก็มี โอ้ตัวเล็กด้วย นี่เรียบร้อย พระเจ้าจอร์จ อ๋อ นี่เขามานอนใกล้คู่เขาเตอร์นี่ นี่คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก ไก่เขามีคู่นี่ อ่ะเราไม่เคยเห็นก็ดูนานหน่อยครับ ที่จริงไก่เขาก็นอนแบบนี้ แต่เราไม่เคยได้ดูไม่เคยได้มาเห็นตอนที่เขาขึ้นนอนแบบนี้ครับ เนาะ นี่ใช้ต้นมะยมแทนเล้าเลย เอาละครับก็เย็นแล้วครับต้องไปกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ว่าจะอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย อ่ะ นี่ใครไม่มีคู่ไม่รู้หรอก โอ้กล้องโฟกัสไม่ได้เลย
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.